สวัสดีค่ะ ชั่วโมงนี้พบกับครูนกในรายวิชาภาษาไทย มาตรฐานตัวชี้วัด ท สี่จุดหนึ่ง ป หนึ่งทับหนึ่ง บอกและเขียนพยัญชนะ สระ วรรณยุกต์ และเลขไทย กิจกรรมพัฒนาความรู้ เรื่องการออกเสียงพยัญชนะ ให้นักเรียนฝึกออกเสียงตามคุณครูนะคะ กอไก่ อ่านว่ากอ ขอไข่ อ่านว่าขอ ขอขวด อ่านว่าขอ คอควาย อ่านว่าคอ คอคน อ่านว่าคอ คอระฆัง อ่านว่าคอ งองู อ่านว่างอ จอจาน อ่านว่าจอ ฉอฉิ่ง อ่านว่าฉอ ชอช้าง อ่านว่าชอ ซอโซ่ อ่านว่าซอ ชอเชอ อ่านว่าชอ ยอหญิง อ่านว่ายอ ดอชฎา อ่านว่าดอ ตอประตัก อ่านว่าตอ ฐอฐาน อ่านว่าถอ ทอมณโฑ อ่านว่าทอ ทอผู้เฒ่า อ่านว่าทอ นอเณร อ่านว่านอ ดอเด็ก อ่านว่าดอ ตอเต่า อ่านว่าตอ ถอถุง อ่านว่าถอ ทอทหาร อ่านว่าทอ ธอธง อ่านว่าทอ นอหนู อ่านว่านอ บอใบไม้ อ่านว่าบอ ปอปลา อ่านว่าปอ ผอผึ้ง อ่านว่าผอ ฝอฝา อ่านว่าฝอ พอพาน อ่านว่าพอ ฟอฟัน อ่านว่าฟอ ภอสำเภา อ่านว่าพอ มอม้า อ่านว่ามอ ยอยักษ์ อ่านว่ายอ รอเรือ อ่านว่ารอ ลอลิง อ่านว่าลอ วอแหวน อ่านว่าวอ ศอศาลา อ่านว่าสอ ษอฤๅษี อ่านว่าสอ สอเสือ อ่านว่าสอ หอหีบ อ่านว่าหอ ลอจุฬา อ่านว่าลอ ออ่าง อ่านว่าอ ฮอนกฮูก อ่านว่าฮอ กิจกรรมให้นักเรียนตรวจสอบความเข้าใจ โดยการฝึกอ่านจนคล่องแคล่วนะคะ สำหรับวันนี้ คุณครูก็ขอขอบใจนักเรียนที่นักเรียนตั้งใจฝึกฝนในการอ่านออกเสียงพยัญชนะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ